ช่วงเช็คอินที่วัดวันนี้เรามีบุญมาฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการกันค่ะอิ่มบุญสุขใจได้รอยยิ้มในงานบุญหลอ่อพระประจำทิศแปดทิศเพื่อนำไปประดิษฐานรอบอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่องเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งได้จัดขึ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่28เมษายนส5 6 7ที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เป็นวันที่ได้จัดให้มีการเททองหล่อพระอาหารหันต์ทั้ง8ดทิศประจําอุโบสถของวัดไทยน้ำของเราและโดยเฉพาะญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพทั้ง8องค์เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันบูชาพระอาหารหันต์ทั้ง8ทิศเพื่อประกอบในอุโบสถของเราที่กําลังบูรณะกันอยู่ในปัจจุบันนี้ พะในการบูรณะอุโบสถหลังนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นสะพานบุญแก่ญาติโยมที่จะได้ร่วมกันเจ็นเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพพื้นอุโบสถหลังคาอุโบสถจ่อฟ้าใบลากาหรือว่าพระประธานในอุโบสถญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมในการที่จะบูรณะอุโบสถของวัดไทยน้ําวัดเก่าหนุพงเงินนี้ก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันทุกเวลาเพราะเหตุว่าในการละครั้งหนึ่งนั้นวัดไทยน้ํานั่นเป็นวัดที่ น้ำท่วมพอสมัยก่อนนั้นถึงปีครั้งนึงเนี่ยน้ำจะท่วมครั้งหนึง่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุโบสถไม่ว่าจะเป็นกุฏิถ้าไม่ยกพื้นก็จะโดนน้าท่วมทุกปีบางปีก็ถึงพระประธาน ทำกิจกรรมของสงไม่ได้เดิมเดิมก็คือสร้างด้วยไม้ไม้รอบๆบข้างก็ซุดลงมากระเบื้องก็ไหลตามกันลงมาทำให้ในช่วงระยะนั้นทำกิจกรรมของสง์ไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้อาตมาจึงได้มาบูรณะอุโบสถหลังนี้ให้มันดีขึ้นการสร้างอุโบสถเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนปรารถนาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นแหล่งที่ผลิตพระสงฆ์ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ต้องอาศัยอุโบสถบุญกุศลอันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลที่หาได้ยาก เพราะว่าในการสร้างอุโบสถนั้นมีบุญอย่างมหาศาลญาติโยมก็จะได้รับอนิสงส์ด้วยความปรีติยินดีในการสร้างอุโบสถหรือโบราณอุโบสถสืบต่อไปเพราะว่าวัดของเรานั้นคือเป็นวัดเก่าของหลวงพ่องเงินหลวงพ่องเงินอยู่ที่นี่ประมาณ35ปีแล้วก็ได้มีอุโบสถที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สร้างเขาไว้และหลังจากนั้นแล้วก็มันสุดโทมไปก็มีอดีตเจ้าวาดองค์หลังๆมาก็มาสร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ ญาติโยมนั้นได้ร่วมในการบูรณะอุโบสถในคราวครั้งนี้ก็ขอจเจริญพรมหาบุญมุ่งศรัทธาสู่บุญใหญ่ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแกกว่า71ปีวัด,วดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรสวัสดีค่ะดิฉันลุงวิการอมอบุญสิทธิ์หรือทิพ์นะคะซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์วัดท้ายน้ำมาหลายสิปีแล้วค่ะ พราะที่วัดของเราเนี่ยอุโ,อโบโสถหลังเนี้ยสร้างมา70กว่าปีแล้วค่ะหลังคาก็พังเพราะว่าน้ําท่วมของทุกๆปีฉะนั้นเราจําเป็นที่จะต้องบุรณะโอุโบโสถหลังใหม่ขึ้นมาค่ะในการที่พ่อแม่พี่น้องของเราที่จะทําบุญนะคะเราก็จะมีบัญชีสร้างโอุโบโสถหรือบัญชีบูรณะโอุโบโสถของวัดท้ายน้ําของเราโดยตรงค่ะ เพราะว่าวัดของเราถ้าได้เงินมาจะเข้าบัญชีวัดโดยตรงจะไม่มีบัญชีของคนอื่นเลยนอกจากบัญชีวัดเงินทุกบาททุกสตางค์ในครั้งนี้เราเอามาบุญละอุโบสถทั้งหมดค่ะท่านที่มียินศรัทธาที่จะมาร่วมทําบุญไม่ว่าจะมากจะน้อยอยู่ที่แรงศรัทธาของเราค่ะถ้าแรงศรัทธาของเรามีมากโบสถเราก็จะเสร็จเร็วค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะทางวัดของเราก็จะได้มีวัตถุมงคลมอบให้แก่ท่านซึ่งจะได้นํามาสมทบที่จะบุญละอุโบสถของเราในครั้งนี้นะคะท่านใดที่สะดวกนะคะขอให้ท่าน มาได้ที่วัดท้ายน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ําอําเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรขอกราบขอพระคุณทุกทกท่านนะคะที่มีใจที่เป็นกุศลที่จะร่วมสร้างบุญและร่วมบุรณละอุโบสถในครั้งนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ